สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Pi อาร์ เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำปกคลิปนะครับ แบบสายไฮไลท์เขาทำกันนะครับ แบบปกคลิปแบบนี้เลยนะครับ อยากทำเป็นไหมครับ มันจะมีแอปที่เราต้องใช้นะครับ มันก็จะมีแอปนี้นะครับ เป็นแอป Ps cc นะครับ หรือว่ามันเรียกง่ายๆก็คือแอป Photoshop นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ พอเราเข้าแอปมาหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรก เราก็ไปตั้งค่ากันนะครับ ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดปก YouTube นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ จากนั้นเราก็กดถูกต้องแล้วก็กดสีฟ้าครับ มันก็จะมีขนาดปกออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เข้าไปกดที่ข้างบนสุดนะครับ เป็นเพิ่มรูปนะครับ ช่องข้างบนนะครับ กดอีกครับ นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราแคปมาจากในเกมนะครับ ผมจะเอาเป็นรูปนี้นะครับ ผมจะเอาเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ย่อขยายครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอียงครับ ขยายอีกนิดๆครับ เอียงนิดๆนะครับ แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ แล้วก็กดถูกต้องครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปเพิ่มอีกรูปหนึ่งนะครับ กดอันแรกนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดช่องที่หนึ่งอีกนะครับ แล้วก็เราก็ไปเลือกรูปอันที่สองครับ รูปที่เราทำท่าไว้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะขยายนะครับ แล้วก็เอาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มากด ถ้ามันยังค้างอยู่โฟลเดอร์แรก เราก็กดมาโฟลเดอร์ที่สองนะครับ นี่นะครับ โฟลเดอร์ที่สองนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเป็นเมาส์นะครับ เป็นเครื่องหมายลูกศรนี้นะครับ กดไปครับ แล้วเราก็ไปเลือกเครื่องหมายตัดนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องหมายนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ทำการขยายครับ เมื่อเราขยายเสร็จนะครับ แล้วเราก็มาตัดครับ เอากากบาทนี้นะครับ มาไว้ที่ตรงที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็ติ๊ก ลูกศรด้านล่างซ้ายนะครับ นี่นะครับ ติ๊กไปครับ นี่ครับ มันจะมีวงกลมขึ้นนะครับ แล้วเราก็กด ตัดเลยนะครับ แบบติ๊กไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ แล้วก็ติ๊กไปครับ มันก็จะทำการตัดนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ตัดเสร็จเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับ เราก็มากดที่ layer ที่สองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดบวกครับ พอเรากดบวกเลยนะครับ กดช่องที่สี่นะครับ นับจากข้างบนนะครับ นี่นะครับ ช่องนี้นะครับ กดไปครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรากดมาแล้วนะครับ มันก็จะมี layer เพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะมีแต่รูปตัวละครเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็กดลบ layer ที่สองไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรากดลบเลยนะครับ เราก็ ติ๊กเอาลูกศรออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ติ๊กออกครับ โอเคครับ หลังจากที่เราติ๊กเอาลูกศรออกแล้วนะครับ เราก็ มากด เครื่องหมาย and นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาติ๊กเป็นลูกศร เคลื่อนย้ายนะครับ เป็นลูกศรที่มี สี่ทิศทางนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายตามที่เราต้องการครับ เราต้องการขนาดเท่าไหร่ก็เคลื่อนย้ายแล้วก็ขยายครับ ผมต้องการประมาณนี้นะ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดติ๊กถูกครับ หลังจากที่เราติ๊กถูกแล้วนะครับ เราก็ มาติ๊กที่ layer layer อันที่สามนะครับ ข้างบนสุดเลยนะครับ พอเราติ๊กแล้วนะครับ เราก็มากดรูป and เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ถังสีนะครับ มุมล่างซ้ายนะครับ พอเรากดถังสีเลยนะครับ มากดที่เป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆสี่เส้นนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็กดอันที่สองนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีเส้นรอบตัวละครของเรานะครับ พอมีเส้นรอบตัวละครแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากปรับ ขนาดก็ปรับนะครับ นี่ครับ กดตรงล่างขวานี้นะครับ หรือว่าอยากปรับสีก็ปรับนะครับ พอเราได้ที่เราต้องการเลยนะครับ พอเราได้ที่เราต้องการเลยนะครับ นะครับ ผมเอาใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับ พอเราได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาติ๊กตรง layer ที่สองนะครับ พอเราติ๊ก layer ที่สองแล้วนะครับ เราก็เอา เครื่องหมาย mark ออกนะครับ นี่ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเส้นกั้นนะครับ พอเอาเครื่องหมาย mark ออกเลยนะครับ เราก็มากดตรงที่มีแผ่นสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็มากด อันที่หกนะครับ นับจากข้างบนนะครับ นี่นะครับที่มีวงเล็บนะครับ กดเข้าไปครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกนะครับ นี่ครับ เอฟเฟกครับ แล้วก็กดมาช่องที่หนึ่งครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ รูปรถแข่งนะครับ แต่ว่ามีที่มีเส้นสีฟ้ารอบรถนะครับ แถวกลางนะครับ ช่องที่สองนะครับ นับจากข้างบนนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ เราก็เลือกสีตามที่เราต้องการนะครับ รอบนี้ผมจะเอาเป็นสีฟ้านะครับ โอเคครับ กดสีฟ้าไปครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กดอีกครับ ครับ แล้วก็มาปรับขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ ว่าเราจะให้สีมันกระจายไปแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็มากดเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ กดเอฟเฟกต์แล้วก็มากด ช่องที่สองนะครับ เนี่ยครับ ช่องที่สองนะครับ แล้วก็ไปกด ตรงแถวที่หนึ่งช่องกลางนะครับ นี่ครับ เป็นรูปรถแข่งแล้วก็เป็นรูป เบลอๆนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมติ๊กค้างไว้ให้แล้ว ตรงนี้นะครับ โอเคครับ พอเราติ๊กเสร็จแล้วนะ แล้วก็มาติ๊กตามใจชอบเลยนะครับ ว่าเราจะให้มันมีรูปร่างแบบไหนนะครับ เส้นที่เรากำหนดมานะครับ ลองเลื่อนดูครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแตกๆนะครับ เหมือนไฟนะครับ ปรับไปครับ ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีปรับ การเคลื่อนไหวมันนะครับ ว่าเราจะให้มันเอียงไปทางไหนนะครับ เป็นการแตกตัวครับ นี่นะครับ อืม ถ้าเราคิดว่าสวยเราก็เอานะครับ ถ้ายังไม่พอใจเราก็เลื่อนไปเลื่อนมาดูนะครับ นี่นะครับ ผมเอาแค่นี้แหละครับของผม ผมเอาแค่นี้แหละ นะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากใส่เอฟเฟกต์สายฟ้านะครับ เราก็ไปกดบวกเหมือนเดิมครับ กดบวกครับ แล้วก็กดอันแรกครับ กดอันแรกอีกครับ แล้วก็มาเลือกรูปนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บรูปไว้ที่ไหนเพื่อนๆก็ไปเอาตรงนั้นนะครับ ของผมเก็บไว้ตรงโฟลเดอร์นี้นะ อืม แล้วเราก็มา หมุนตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่นะครับ รอบนี้ผมจะเอาสายฟ้าไว้ทางนี้นะ เนี่ย ติ๊กถูกครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่โฟลเดอร์บนสุดนะครับ โฟลเดอร์สายฟ้านะครับ หรือว่าเราเรียกว่า layer ก็ได้ครับ แล้วก็กด ที่มีสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็ให้เราเลือกอันที่ห้านะครับ นับจากข้างบนนะครับ กดไปครับเนี่ยครับ มันก็จะลบพื้นหลังของสายฟ้าออกนะครับ แล้วก็มากดติ๊กอีกครับ แล้วก็มากดวงเล็บครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ หรือว่าถ้าเราอยากใส่ เอฟเฟกต์เป็นกระจกนะครับ เราก็มากดบวก layer อีกครับ บวกไปครับ แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์อีกครับ ของผมแป๊บนะครับ ผมหาแป๊บนะครับ นี่ครับ กระจกผมอยู่นี่นะ โอ้ยไม่ใช่ ผิดอันละ บวกใหม่ครับ นี่นะครับ กระจกผมนะครับ แล้วก็ เราก็ย่อขยายตามที่เราต้องการเลยนะ เพื่อนๆต้องการขนาดไหนก็เอานะครับ กดติ๊กครับ แล้วก็กด layer กระจกครับ แล้วก็ติ๊กสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ แล้วก็มาติ๊กอันที่ห้านะครับ โอเคครับ แล้วก็ปรับ ความจางนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะเอาประมาณสิบหกนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการบันทึกนะครับ บันทึกกดที่ มุมซ้ายบนนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ กดไปครับ แล้วก็กดตัวสีฟ้านะครับ ขั้นตอนการบันทึกนะครับ กดรูปช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรชี้ออกมาข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปครับ แล้วก็กดช่องตรงกลางนะครับ กดไปครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ เลือกรูปที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับ กดไปครับ แล้วก็กดบันทึก โอเคครับ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับวิธีทำปกคลิปแบบสายไฮไลท์นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสอนทำอะไรก็เม้นบอกไว้เลยนะครับ ถ้าสอนไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปสอนคลิปแรกนะครับ คลิปต่อไปผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ